ค่ะกับสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะค่ะมื้อนี้ก็กลับมาพบพ้อกับเจข้ามสามตัวเต็งเนาะค่ะ มื้อนี้เจข้ามสามตัวเต็งกับสิพาท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องๆเนาะค่ะ น้องๆนี่เพิ่นเป็นคนมีเส้นเนาะค่ะเป็นเด็กมีเส้นเนาะค่ะเพิ่นฝันยามใดเด็กกะสิเข้าเนาะค่ะท่านผู้ชมเฮาก็ไปติดตามรับชมรับฟังความฝันของน้องๆพร้อมๆกันเนาะค่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆค่ะ
ค่ะมื้อนี้ทางทีมงานก็ได้ยินข่าวมาว่าน้องๆนี่ฝัน น้องๆเพิ่นก็เป็นเด็กน้อยค่ะท่านผู้ชม เด็กน้อยที่ฝันแม่นค่ะ บอกเลขงวดใดก็งวดนั้นค่ะท่านผู้ชม งวดนี้น้องๆเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นก็สิมาให้แนวทางความฝันมาให้โตเด็ดโตดีกับท่านผู้ชมของเฮาน้องๆฝันว่าจั่งใดบอกให้ท่านผู้ชมมาฟังหน่อยค่ะ
ฝันว่ามี ยายคนหนึ่งใส่ชุด ขาวเพิ่นมาให้ขนมสองห่อ
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มอีกตัวหนึ่งไปเป็นสามห่อ แล้วเพิ่นก็บอก เลขว่า 102เด้อ
โอ้เพิ่นบอกว่า120เด้อเพิ่นว่าบอกลูกหลาน
102เนาะค่ะเนาะน้องๆเนาะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
บ้านนี้ ผู้เฒ่าเพิ่นมากับไผคะน้องๆ
มาคนเดียว
มาคนเดียว
อืม
ผมเพิ่นสีหยัง
ดำ
สีดำ
สีดำ
ค่ะ
บ้านนี้คุณยายเพิ่นมาว่าจั่งใดบ่กับน้องๆ
บ่ เพิ่นแค่บอกว่าอยากได้ขนมอยู่บ่
น้องๆว่าจั่งใดคะบัด
ก็ตอบเพิ่นไปว่าอยากได้
อยากได้
อืม คุณยายเพิ่นให้จักห่อคะ
สาม
ให้สาม
เพิ่นเฮาสะเพิ่นให้สาม
จั่งซี้บ่สาม อื
ค่ะ
ม
อืมน้องไปไสจังเห็นคุณยายเอาขนมมาให้คะ
อยู่เรือน เพิ่นผ่านหน้าบ้าน
อ๋อเพิ่นผ่านหน้าบ้าน ค่ะ เพิ่นผ่านหน้าบ้านของน้องน้องเนาะค่ะเนาะ
บ้านนี้น้องๆเคยเห็นเพิ่นมาก่อนบ่
บ่
บ่เคยเห็นจักเทื่อ
ค่ะ
เพิ่นผ่านหน้าบ้านมาเพิ่นเห็นน้องๆเล่นอยู่หน้าบ้านบ่คะเพิ่นเลยถามว่าอยากได้ขนมบ่
ค่ะ
บ้านนี้ไปจั่งใดมาจั่งใดเพิ่นคือได้บอกเลขน้องๆ
ก็เพิ่นให้ขนมแล้วเพิ่น ก็ อยาก แล้วเพิ่นก็บอกว่าอยากได้เลข
อืมเพิ่นบอกว่าอยากได้เลขบ่เพิ่นว่าบ่
อื ม อืมน้องๆเล่น อยู่กับไผลูกล่ะ
เล่นอยู่กับพ่อแม่
อืมอืมกับพ่อแม่
เพิ่นอยู่กับพ่อแม่
อยู่หน้าบ้านบ่ลูก
ค่ะ
อืม น้องเล่นอยู่หน้าบ้านกับพ่อแม่เนาะลูกเนาะ
ค่ะ
พ่อแม่ได้คุยกับเพิ่นบ่
บ่
คุยกับน้องๆบ่
เพิ่นใส่ชุดแนวใดหนู
อืม
สีขาว
โอ้เพิ่นใส่ชุดสีขาวเนาะ
ใส่ชุดสีขาวขาวเบิดชุดเลยบ่ โอ้
เพิ่นให้ขนมแล้วเพิ่นก็ย่างไปไสลูกล่ะ
ย่างไปไสก็บ่รู้
แต่ว่าย่างไปไสก็บ่ฮู้เพิ่นหายหนีเลยบ่ลูก โอ้ เพิ่นก็หายหนีเลยเพิ่นให้ขนมแล้ว
ให้สามห่อเลย โอ้ ให้สามห่อเลยน้องๆเฮ็ดจั่งใดบาดนี้ขอบคุณค่ะอยู่บ่
ค่ะ
อืม
น้องๆเคยเห็นเพิ่นบ่ลูก
บ่
บ่เคยเห็นเพิ่นบ่แม่นคนในบ้านตั่ว บ่แม่นบ่จักมาแต่ไสบ่
อืม
หนูฝันมื้อใดนี่
ฝันมื้อนี้
ฝันเมื่อคืนนี่บ่ลูกโอ้น้องเพิ่นก็ฝันเมื่อคืนนี่เนาะ
ฝันเมื่อคืน น้องเพิ่นก็เขินกล้องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะเนาะเพราะว่าเป็นครั้งแรกที่น้องๆเพิ่นได้ออกกล้องเนาะท่านผู้ชมเนาะแอดเองก็เพิ่งมาตามเป็นครั้งแรกเป็นคลิปแรกก็ได้ยิน แม่เพิ่นเว้าให้ฟังล่ะค่ะท่านผู้ชมว่าน้องๆนี่เพิ่นฝันแม่น เพิ่นบอกเลขแม่เพิ่นอยู่เป็นประจำเพิ่นก็ได้โชคนำน้องๆอยู่เป็นประจำได้ยินจั่งซั้นแล้วก็เลยมาถามไถ่เนาะท่านผู้ชมเนาะก็น้องเพิ่นก็อยากเขินอายแหน่จักหน่อยเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะบาดนี้หนูก็เห็นยายเห็นผู้หญิงใส่ชุดขาวคนนั้นไปไสลูกได้แนมนำบ่
บ่
บ่ได้แนมนำเลย ก็หายแวบ
บ่รู้
หายเลยบ่ลูกหรือจั่งใด
เพิ่นย่างไปทางพู้น
โอ้ย่างไปนำทางไปเลยบ่
อืม ย่างไปนำทาง
น่ากลัวบ่หรือเป็นหน้าแบบธรรมดา
ธรรมดา
หน้าแบบ
อืม
คนเฮานี่เลยเนาะ
ค่ะ
ค่ะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของน้องๆเนาะค่ะเนาะที่เพิ่นฝันเห็น ผู้หญิงใส่ชุดขาวเนาะ ฝันเมื่อคืนเนาะลูกเนาะได้ขนมตั้ง3ห่อแถมบอกเลขหนูอีก หนูขอบคุณเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นให้ขนมหนูนี่
ค่ะ
ขอบคุณเฮ็ดจั่งใดหนูขอบคุณแนวใด โอ
อ้
ยืค่ะท่านผู้ชมน้องๆขอบคุณนำค่ะ
ม
หนูอายุกี่ขวบแล้วลูก
บ่รู้
บ่ฮู้อยู่ป.ใดเอ้าหนูอยู่ป.ไหน
ป. 1
น้องๆอยู่ป.1ค่ะท่านผู้ชมก็
อืม
ด้วยความไร้เดียงสาเนาะค่ะเนาะก็เว้าผิดเว้าถูกแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะจำตัวเลขได้บ่ทวนตัวเลขให้ FC แหน่ลูก
ได้
ตัวใดลูก โอ้ค่ะท่านผู้ชม102เนาะค่ะเนาะนี่ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางเนาะค่ะเนาะ
102
กามาตามเป็นคลิปเลขน้องเพิ่นก็อยากเขินอาย เก๋ๆกังๆย่านๆตื่นๆแน่เนาะค่ะก็ขอโทษขออภัยท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะเนาะคลิปแรกครั้งแรกของน้องเพิ่นเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณน้องๆแล้วก็ขอบคุณแม่เพิ่นที่อนุญาตให้ทางทีมงานมาถ่ายทำเนาะค่ะเนาะก็ ขอขอบคุณน้องๆเด้อค่ะขอบใจมากๆนะหนูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณน้องๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปตัวเลขของน้องๆเนาะค่ะ น้องๆเพิ่นฝันค่ะเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ น้องๆเพิ่นฝันยามใดเพิ่นกะสิเข้าเนาะค่ะเลขของน้องๆเนาะค่ะ เพิ่นก็เป็นคนผู้หนึ่งเนาะค่ะ เป็นคนผู้หนึ่งที่ฝันแม่นเนาะค่ะ น้องๆนี่ก็อายุ6 ขวบเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นก็ฝันเห็นผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผ่านมาหน้าบ้านของเพิ่นเพิ่นก็เอาขนมมาให้น้องๆเนาะค่ะ เอาขนมมาให้3ห่อเนาะค่ะ ตัวเลขของน้องๆนี่ก็102เนาะค่ะ102 1 ตุลา 2566ค่ะ ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เจข้ามสามตัวเต็งนำในเด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้เจข้ามสามตัวเต็งก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีค่ะ